เฮ้ยเฮ้ยได้เลยเหรอใช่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 เปรี้ยว
อ้าว
ไหนเปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ย
ทุกคนไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ โอ้ยนั่งแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนน กกอกนะคะ ทุกคนวันนี้ฝนตกนะคะแอดเปรี้ยวก็เลยจะพาไป
ไปก้าน
<laughs> ไปใต้กบไปใกล้ไปใต้อึ่งนะคะ ทุกคนฝนก็ยังตกอยู่นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ทุกคน เตรียมพร้อม พร้อมแล้วนะคะ อุปกรณ์ ก็มีนี่นะคะ โอ้ยตื่นเต้นไม่เคยไป
อุปกรณ์
ใต้อึ่งสักทีไม่เคยไปจับอึ่งสักทีทุกคน มันซิมีอยู่บ่อึ่ง อุปกรณ์นะคะ
ก็เต่าอยู่ใช่เลย
ฮะ
ก็เต่า
ยืน
ชวนเราไปอยู่
บอ
ไปเลยนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเราก็คือมีรถมอเตอร์ไซค์1 คันนะคะ
ต้องสวยก่อนต้องสวยซะก่อน มีรถมอไซค์มี ไฟส่องนะคะ
อ๋อ
นี่ไฟส่องแล้วก็มี ถุงนะคะ แบบนี้ เตรียมไปใส่นะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่เราไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแอดเปรี้ยวก่อน กำลังสวย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้
<laughs> ไปค่ะทุกคน
ไปก้านอื่นกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอแอดเปรี้ยวนะคะทุกคน โอ้ย จะไปใต้อึ่งนะคะเขาเอาจนหมดแล้วเรากำลังจะไปนะคะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูสถานที่นะคะว่าจะพอมีหรือเปล่านะคะทุกคน ไปค่ะพร้อม ไปผู้สาวใต้อึ่ง
ไปค่ะ
ไปหาอึ่งกันทุกคนไปหาอึ่งอ่าง มาที่เลยเนาะ ไปค่ะ
ไปลงผม
ไปเลย เตรียมตัวออกเดินทาง
เตรียมตัวเดินทางได้
พลาดตั้งแต่ไปนี่สิเนาะ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่เราก็ อยากจะไป
ไม่รู้จะได้อะไรมานะคะทุกคน เดินไป ใส่หมวก
ไป สิไปได้บ่เนาะพี่น้อง ให้ลงไหมอ่ะ ฉันก็กลัวทิ่มแห้ว
ต้องขับ
แอดเปียวตั้งสตินะคะทุกคนดูถนนหนทาง ถ้าฝนตกก็จะเดินทางยากนิดนึงนะคะ
ต้องไปทางตามทางน้ำ เริ่มได้ยินหรือยังคะทุกคน
เออ อึ่งเว้ย เฮ้ย เอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงอึ่งอักเลย เฮ้ย
เอาอยู่นี่เลยบะ
ลงไปเบิ่งอยู่นี่นะ
จอดอยู่เฉยนะ
เดี๋ยว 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 เออ งั้นตัวเดียว หาอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
ยับไปอีกอยู่บ่
ฮะ
ยับไปอีกอยู่บ่โอ้มันเลิกอยู่เลย
นึกบ่เฮ้ย เออว่ะ
ตัวเดียวมันเลย
เนาะ
แล้วก็ต้อง
อ่ะ ตัวนี้มีตัวน่าจะมีตัวเดียวนะคะ ตรงนี้ ร้องอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปเป้าหมายหน้ากันอีกสักนิดนึง เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึง
ต้องไปทางนี้ ไว้ใจเราได้เลยค่ะ
เอฟเปรี้ยวขับรถเก่งอยู่แล้วนะคะทุกคน ถนนแค่นี้จิ๊บจิ๊บ แต่เราก็ค่อยๆไป
นี่เราหาตรงใกล้แหล่งน้ำ
เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอึ่งอ่างนะคะ แต่น่าจะมีแค่ตัวเดียว เผื่อเราจะหามันก็หายากอยู่ โอ้ เบิ่งทางพี่น้อง ห้อยรถเข้าไปหาอึ่งได้นี่
แม่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางภู
นี่มีคนมาหานะคะ คนหนึ่ง แล้วก็อยู่แถวโน้น ตรงนู้นอีกคนหนึ่ง ถึงแล้ว ก็ไม่ได้ยินเสียงอึ่ง
ไฟเขาคือไม่แหงวะ
มีอึ่งคือเดียว ก็ไม่ได้ยินเสียงอึ่งเลยเนาะ เปรี้ยว เอาไงดี ไปหาดูสิ
หลุดหลุด
เราจะมีหรือเปล่า
ไปต้นเหียงเลยค่ะทุกคน
อุ้ย
หรือว่าอื่นมันไม่ลงวะ
ปาก มีอยู่แถวคืออุ้ย อุ้ย
เขียดก็หอมบ่มีบ่
ดูรองเท้า
อุ้ย เลิกนะ
เลิกเลย
เสียงอื่นหรือเสียงคน
มีเขาเสียงอึ่ง เกิดมามีเคยหาอึ่งจาก <laughs> ประสบการณ์นะคะประสบการณ์ครั้งแรก ไม่เคยหาอึ่งอ่างเลย แต่อยากกินมาก โอ้ยเห็นแต่กระปอมพี่น้อง กระปอมมาดินน้ำ โอ้ยหนอ
เราไม่ได้อึ่งแล้วก็เอาลูกหมูเนี่ยกลับมาค่ะ
แม่ไอเปียบอกว่าถ้าไม่ได้อึ่ง
อาบน้ำคำว่าอาบน้ำเนี่ยประมาณ3 มื้อ
พี่ลึกมาโมงนะดกแต่ ดกพี่ลึก เฮ้ยเปรี้ยว
ใช่
นี่ อะไร
เป็นจ้ะ
นี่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 อึ่งน้อยเอ้
อึ่งน้อยได้เขียดเลย
ย อึ่ง เอ้ยไหน ได้แล้วทุกคน หนึ่งตัว เอาเสื้อแย้งเอาเสื้อแย้ง อุ้ย
เดี๋ยว
ถึงตัวจะเล็กนะคะทุกคน
เห็นเดี๋ยวนะ
เออเห็นโอเค ได้แล้วหนึ่งตัว เก็บหอมรอมริบ อย่างน้อยเราก็ได้
มันต้องอยู่นี่ได้สักตัว
เออ มันต้องอยู่แถวน้ำนี่แหละ เธอ หาไปพร้อมกัน
นี่นะ ยืนอยู่เปิดไปเปิดมาเห็นงูซ้ำ
เห็นเขากระป๋อม ได้แล้วหนึ่งตัวนะเปรี้ยว
ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงอยู่ ฮะ เธอ
เสียงอยู่ทางคุณ
แม่นใช่ปะ อยู่ไส ตัวนี้เถียงนาแอดเปรี้ยวนะคะพี่ชาย ก็มาหาเหมือนกัน แต่ว่า ได้สองตัว <laughs> เราได้แล้วหนึ่งทุกคนเนี่ย
ไก่โพด มีแต่ผู้หญิงบอก
เป็น10 คนคุณนะ
พอจัง นี่
น้องนี่บ่ โอ้ ใบหยาง เออ ค่ะ ล้มนี่แหละเบิ่งเอา
ใจน้องก็มี
ได้แต่เสียงเขียดน้อย
เขียดก็ยังบ่เห็นแล่นผาดนะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยมันหกกระโดหาไม่เห็นนะนี่เสีย
เห็นเขียดนกเขียดกระโดดเลย
หาต่อ ไป เฮ้ยเฮ้ยได้เลยเหรอใช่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 อ้าว ไหนไหนเอ้ยได้แล้วทุกคนอึ่งอ่าง
นั่น
แม่ใคร
ไม่เคย
โอ้โหโซโซโซ โอ้ยต้องอึ่งน้อยได้แล้ว
ขอโทษค่ะทุกคน
ได้อีกแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยมัน
ต้องหาอีกสักตัว
ไปหาอีกไปหาอีกเผื่อได้
เอ้า จังได้ดิ
เผื่อได้
ตัวนั้น ไปดิ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวพุ่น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 เปรี้ยวเปรี้ยวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยได้อีกแล
ได้อีกแล้วค่ะ
้ว ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
น่ารัก
โอ้ย
อุ๊ย
คักคักคัก
อุ๊ย
โอ้ยได้อีกแล้วเด้อ
อุ๊ย
ได้อีกแล้วนะคะทุกคน
ตัวที่สาม
ไป มัน โอ้ยอยู่ทุ่งนานะคะทุกคนนี่
อยู่กลางทุ่งนานะคะทุกคน
แสงไฟหน่นแสงไฟคนหาตรงโน้นด้วย โอ
ได้ไป้แล้วนะคะ
คัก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  แม่ไข่เลยพี่น้อง โอ้ย
มันต้องมีอีกแหละ
บ่สวยดอกแต่หากินมัน มัน3ตัวแล้วนะคะเพิ่งลงมาเมื่อกี้
โตมักใหญ่หนึ่ง
แม่ไข่เต็มไข่เลยเต็มท้องเลย เหตุการณ์ หาอีก เดี๋ยวเราเดินหาอีกนะคะทุกคน แถวแถวทุ่งนานะคะ มันต้องมีอีกนะคะ จุดมุ่งหมายของเราว่าจะกลับแล้วก็ได้ยินเสียงตรงนี้ ได้ยินไหมคะทุกคน เปรี้ยวเอาไงดี ลง ดู <laughs> ไหวไหม
เบิ่งทางกัน
โอ้ทางกับมึงเนี่ยพี่น้องมันชันนะคะทุกคนเดี๋ยวมันเหมือนจะลื่นนะเปรี้ยว
เดี๋ยวลองลงกัน
ถือไว้โทรศัพท์เอาไว้ ได้ไหม ลงได้อยู่บ่เฮ้ยเออเสย <laughs> เปรี้ยว
ทางลงทางนั้นมันจะดีกว่า
แม่นสิวะ
ต้องลงทางนี้
ทุกคน <coughs> เราต้องหาทางลงใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มันลื่น
เออทางนั้นแหละต้นไม้กว่า
เอ้ย ถุงเราก็มีลิ้นจี่ด้วยนะคะ อุ้ยเป็นลงมาเหมือนกันเนี่ย มือก็อาจจะแบบจับกล้องถือกล้องข้างหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ยยานพลาดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยไปครับ
มันน่าจะอยู่หนองนี้
เดี๋ยวแล้ว
ไหน
อุ้ยตัวมันใหญ่นึง
ไหน
ปุ๊บปุ๊บนี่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 
โอ้โหทุกคน เดี๋ยวไหน
นี่
ซูมก่อน ใช่วะ
นี่
เอ้ยนี่ไง เจ้าตัวนี้ที่ร้อง แล้วเราจะเอาไงอ่ะ เดี๋ยว
ข้าจะรับภารกิจนี้เอง
เปรี้ยวบอกว่า เปรี้ยวจะรับภารกิจนี้นะคะเพราะว่า มันตัวใหญ่มาก
เด้อมันจะไปทางไหน
เดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้หาทางลงก่อน
มันมีไปแล้วมันพองลมอยู่ เปรี้ยวไปแล้วนะคะ เปรี้ยวมันไปทางอื่นแล้ว โอ้โห โอ้โห พุ่น พุ่นแล้ว เห็นบ่
คนละโต
แม่นบ่ เอา เมื่อกี้นี่มันพองลม มันย่าพองแล้วมันกระโดดมันพุ้นเลย <laughs> ทั้งสวยทั้งหากินหมานเด้อทุกคน โอ้ย เสียงเขียดก็ได้
เขากำลังมีอะไรกันอยู่อะ
สองตัวเหรอ
ใช่
อุ้ย แสดงว่าไม่ใช่ตัวเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่
งมแถวตีนนี่งมหามึงนู่นน่ะ เออ อันที่หามึง มันไปเชื่อเลย
ต้องมุดน้ำ
เออ ไม่ได้แนมว่ะ แนมแต่คนลง โอ้ย ได้สองตัวทุกคน เขากำลังมีอะไรกันเนี่ย เปรี้ยวบอก เราก็มาหานะคะ โอ้ย เสียงเขียดคุณนะ เดี๋ยววางถุงกัน ใส่แบตไปละลูก อยู่แถวหนองน้ำนี่แหละ คน เดี๋ยวเราเดินมาหาทางนี้ด้วย
ก็เขียนว่าจะ
ได้ยินแต่เสียงเขียดน้อยอะ แต่มันไม่เห็นว่าตู่ ได้กับอึ่ง เดี๋ยวเอาอันนี้นะ สองตัวค่ะ สองตัว ดูทุกคน ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นอะ นี่ชิโร่เขียดนะ โดดไปแล้ว เสียงดังมากเธอ
อึ่งมันเนี่ย ต้องออกบอกเนี่ย
ฮะ
เสียง
โอ้ เสียง
เอาโทรศัพท์มาดูสิ
นี่ขนส่ง เสียงทุกคนได้ยินไหม เสียงเขียด ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ไหน
มันอยู่ไหนปลุ้มปลุ้มอยู่ ที่แถวนั้นนะ มันหยุดน้ำ
บอก ดูรถโพสเลย
มันละเลิกแถวนั้นมีจ้ะ
บอก รถต้องลง เป็นไงเปรี้ยว
ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้สองตัว
ได้สองตัว
จับครั้งเดียวได้ตั้งสองตัว หมานคัก
แต่อีกตัวหนึ่งไม่รู้มุดไปไหนแล้ว
ตัวใหญ่ๆ เนาะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวที่เราถ่ายเจอ ถ่ายให้ดูอ่ะ มันหายนะคะ แนนก็ไม่ได้ดูว่ามันวิ่งไปไหน โอ้ย ฟังเสียงเขียดพี่น้อง โอ้ย หลายอีหลีเขียดนะ โอ้ นี่ฟองลม นี่ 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 เอ้า <laughs> ทุกคนไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ โอ้ย นั่งแล้ว สาวสวยของเรา โอ้ย มันลื่นนะคะ ต้องระมัดระวัง มันก็ เขียดมันก็กำลังจะร้อง เดี๋ยวหาอึ่งเท่านี้ก่อน นั่งซอมมึงดูอึ่งก่อน
ฝั่งนั้นดูสิ
ใครเห็นบ้างทุกคน
เอาไม่ได้เขียดน้อย
ดูเขียดทุกคน กำลังพองลม เขียดน้อย มันไม่พอแกงอยู่แล้ว นี่ ไม่เอาเจ้าหรอก อ่ะ เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกัน ไอ้เปรี้ยวก็ยังไม่แล้วใจนะคะ ตัวนั้นหายอ่ะ คุณ ยังคิดถึงอึ่งตัวนั้นอยู่ มาเด้อ ดูถนนนะคะทุกคน หนทางมาเนี่ย เละตุ้มเป๊ะมาก ขึ้นได้ไหมจ๊ะ
ได้สินะ คำแท่งลาสิไปน้ำไอ้ายบ่
เออ
อุ้ยผมสวยแล้วด้วย ก็คือเปื้อนเละไปหมดแล้ว
เละตุ้มเป๊ะ โอ้ย
ป้าดูทุกคนทางเราลงไป
เป็นโศกเลยด้วยนี่
ทางฝั่งนี้เลยค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เสียงอยู่ทางสูง
เสร็จภารกิจนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคน ไปค่ะ
ก็อยู่โทรศัพท์